เราชนะม33เรารักกันรอบใหม่ เดือนตุลาคม 64 แจกเงินอีก 7,000 บาทข่าวจริงไหม โอ้โหครับตอนนี้ครับล่าสุดครับมีมาอีกแล้วนะคำถามยอดฮิตนะครับสำหรับโครงการเราชนะ และก็ม33เรารักกันนะครับ ผมทราบดีครับว่าทุกท่าน อยากได้โครงการนี้นะครับ ใครๆก็อยากได้นะเพราะว่าได้เงินไปใช้ไม่ต้องมีออกเงินส่วนตัวเลยได้เงินไปเหมือน แต่ต่างกันก็คือใช้ในแอปเป๋าตังค์นะครับ ก็คือแต่ได้เงินเลย 7,000 ถามว่าเรื่องนี้ จริงหรือเปล่าไม่พอครับแจกเดือนตุลาคมด้วยเอาเข้าไปนะครับผม โอเคสำหรับเรื่องนี้ครับเราชนะแล้วก็ม33เรารักกันรอบใหม่นะครับถามว่ามีแล้วหรือยังนะครับ วิธีการที่คุณจะสังเกตได้ว่ามีแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะให้วิธีการที่คุณจะตรวจสอบได้ด้วยตัวเองเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครเลย วิธีการครับให้คุณกด เปิดแอปเป๋าตังเข้ามาแล้วก็ใส่พินหกหลักใส่อะไรทุกอย่างเข้า G Wallet แล้วไปดูในช่อง G Wallet พอใน G Wallet เนี่ยใน G Wallet จะมีโครงการต่างๆที่รัฐบาลมีอยู่ณปัจจุบันผมย้ำคำว่าณ ปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็คือตอนนี้นะครับณวันนี้แหละณวันนี้เลยนะฮะคุณสามารถเช็คด้วยตัวคุณเองได้ในวันนี้โดยที่ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลยก็ได้นะครับ โดยคุณก็เข้าไปนะครับแล้วดูใน G Wallet ดูว่าณปัจจุบันใน G Wallet เนี่ยมีโครงการอะไรอยู่ในแอปเป๋าตังบ้าง แต่อันดับแรกคุณต้องอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนนะเอาเป็นล่าสุดก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าอัปเดตแอปเป๋าตังล่าสุดแล้วแสดงว่าเป๋าตังเนี่ยเขาจะมีโครงการให้คุณใช้นะครับตามระยะเวลาโครงการนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปดูครับ ก็ลองไปดูว่ามันมีโครงการอะไรบ้างอย่างเช่นบางทีเนี่ยก็จะมีโครงการ อย่างตอนนี้ที่เรามีแน่นอนครับคือเรามีคนละครึ่งเรามีเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทย เรามียิ่งใช้ยิ่งได้นะครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันมีโครงการเราชนะขึ้นมาหรือม33เรารักกันโผล่ขึ้นมา วันนั้นแหละครับแสดงว่ามีการแจกเงินครับมีแจกเงินโครงการเราชนะกับม33เรารักกันแต่ถ้าวันใดยังไม่มีครับ ก็โอกาสที่จะมีเราชนะกับม33เรารักกันก็ไม่มีดังนั้นครับเรื่องนี้คุณลองไปตรวจสอบดูด้วยตัวเองดูนะครับแต่สำหรับถ้าเกิดถ้าคุณยังไม่ได้ไปตรวจสอบเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยโครงการเราชนะกับม33เรารักกันเนี่ยได้หมดเขาเรียกว่า รอบที่แล้วนะครับในเฟสที่ผ่านมาได้หมดแล้วนะครับก็คือหมดการใช้จ่ายไปแล้วก็คือใครจ่ายไม่ทันใครใช้จ่ายไม่ครบใครใช้ไม่หมดเขาก็หักไปแล้วนะครับม33เรารักกันเราชนะเหมือนกันดังนั้นเขาก็ไม่ได้ต่อเวลาแต่อย่างใดตอนทางนั้นเนี่ยรอบใหม่ถามว่าจะมีมาไหมตอนนี้ก็ยังไม่มีมานะครับดังนั้นเนี่ยข่าวที่ชื่อว่าที่บอกว่าแจกเงิน 7,000 บาทโอ้โหเยอะมากนะฮะ ข่าวจริงหรือเปล่าก็บอกเลยว่ายังไม่ได้เป็นข่าวที่จริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราชนะก็ปิดโครงการไปแล้วม33มาแล้วกันก็ปิดโครงการไปแล้วเงิน 7,000 บาทตรงส่วนนี้ ไม่มี แน่นอนครับแล้วโดยเฉพาะเดือนตุลาคมนะครับไม่มีแน่นอนแต่ถ้าไม่แน่ครับภายในปลายปีนี้ถ้าเขาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามีแนวโน้มเหมือนกันนะครับว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ทางคนดูแลโครงการต่างๆนะครับคนดูแล GDP ประเทศนะครับก็คือ รายได้มวลรวมของประเทศนะครับก็คือเขากำลัง ดูกันอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยประชุมกันอยู่ว่า จะมีโครงการอะไรออกอะไรดีนะครับใน3เดือนสุดท้ายของสิ้นปีนี้จะมีโครงการใหม่อีกโครงการหนึ่งหรือว่ามากกว่านั้นนะครับก็ต้องติดตามกันเพราะว่าเขาจะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ตรงเนี้ย ก็คือมีลุ้นจริงๆนะครับผมใช้คำว่าลุ้น โครงการใหม่ ปลายปีนะครับอันนี้มีแน่มีแน่นะครับแต่ส่วนถ้าเราชนะม.33มาละกันอันนี้สำหรับเดือนตุลาคมไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพิ่มวงเงินอันนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะมีหรือว่าอาจจะเป็นการโครงการแบบชิมช็อปใช้ หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามนะฮะหรือว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกัน มีไหมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยโหมีข้อสงสัยมาถามผมเรียกว่า เรื่องนี้ถามกันทุกวันเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งยอดฮิตผมก็เข้าใจครับการที่เขาเยียวยาให้คุณแล้วได้เงินเนี่ยมันไม่ต้องคือมันไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งไงโครงการคนละครึ่งเนี่ยทุกท่านต้องจ่ายเงินครึ่งนึง รัฐออกครึ่งนึงถึงจะจบถึงจะได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยโครงการต่างๆเหล่านี้เราชนะม.33มาละกันเราไม่ทิ้งกัน ชิมช็อปใช้ไม่ต้องออกเงินเลยคือได้เงินเพียวๆใครก็อยากใครก็ชอบใช่ไหมครับได้เงินเพียวๆดังนั้นมันดีแน่นอนแต่ตอนนี้ณเวลานี้มันยังไม่เป็นเรื่องจริงคุณไปเสพข่าวที่ไหนมานะครับก็กรองด้วยผมบอกวิธีการเช็คให้คุณแล้วนะครับก็ลองเข้าไปในแอปเป๋าตังคุณเปิดเข้าไปเข้า G Wallet และดูโครงการในแอปนะครับว่ามีโครงการอะไรอยู่ณปัจจุบันบ้างคุณสามารถเช็คได้ตลอดเวลาตลอดไปเลยนะครับวิธีความรู้นี้เนี่ยเอาไปใช้ได้ตลอดเลยเพราะว่า เป็นความรู้ที่ตรวจสอบได้ ตัวผมเองก็ยังตรวจสอบให้ทุกท่านเนี่ยเวลาคนมาปรึกษาผมก็ตรวจสอบให้เขาแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เข้าไปแอปเป๋าตัง เข้า G Wallet และดูว่ามีโครงการนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีนั่นแหละครับเป็นผลชัดเจนเลยว่าโครงการยังไม่เกิดขึ้นการแจกเงินในนั้นๆที่เขาเขียนข่าวมาที่คุณไปเสพมาก็ไม่มีนะครับดังนั้นเรื่องนี้ สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับโครงการที่ เขาเข้าใจนะครับคนทำข่าวนะครับผมก็ ทำแบบนี้มาก็ทำให้ทุกท่านเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวผมแถมไปแล้วกันสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังเสพข่าวนะครับแล้วมีวิธีการเช็คอย่างไรว่าข่าวเนี่ยจริงไม่จริงนะครับ1นะครับ1นะครับก็คือ ดูหลายๆแหล่งนะครับ ดูจากข่าวหลายๆแหล่งแล้วสำคัญคือต้องดูจากต้นขั้วด้วย คือต้นขั้วหมายความว่าสมมุติว่าข่าวนี้ออกมาจากทางประกันสังคม สมมุตินะออกมาจากประกันสังคม คุณต้องไปเข้าในแฟนเพจของประกันสังคมดูด้วยครับว่าประกันสังคมได้มีการโพสต์เรื่องนี้ไหมประกาศเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ต้องไปเข้าแฟนเพจที่ถูกต้องเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นประกันสังคมเนี่ยเขาจะชื่อแฟนเพจ Facebook ว่าสำนักงานประกันสังคมอะไรเงี้ยนะกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมประมาณนี้ชื่อยาวๆอย่างนี้นะฮะอันต้องคุณต้องรู้ให้แน่ชัดว่า ตัวต้นตอต้นเหตุนะครับผมของข่าวนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับก็คือถ้ามาจากประกันสังคมก็ต้องมาจาก Facebook Fanpage ที่ถูกต้อง แน่นอนถ้าเป็นอันนั้นเนี่ยชัวร์แน่นอนว่าเป็นของจริงถ้าเป็นของกระทรวงการคลังของโครงการคนละครึ่ง นะคนละครึ่งเนี่ยบางส่วนนะครับก็มาจาก เราชนะอะไรเงี้ยมาจาก กรุงไทยธนาคารกรุงไทยอะไรเงี้ยคุณก็เข้าไปดูนะครับว่ามาจากแหล่งนั้นหรือเปล่าถ้ามาจากที่นั่นข่าวจริงนะครับถ้าเกิดไม่มาจากที่นั่นก็ให้คิดไว้ก่อนครับว่า ยังไม่แน่ยัง 50-50 ให้ไปดูแหล่งข่าวอื่นๆด้วยเพิ่มเติมนะครับนี่คืออันที่2อันที่1อันที่2ครับ ก็คือถ้าเกิดคุณได้ติดตามข่าวส่วนใหญ่ทางใน YouTube นะฮะ ก็ใน YouTube เนี่ยก็จะมีบางกลุ่มคนนะครับผมใช้บางกลุ่มบางช่องนะครับก็ เขาก็จะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเห็นนะครับเขาชอบปิด การแสดงความคิดเห็นนะครับปิด แสดงความคิดเห็น นะฮะก็ถ้าเกิดคุณไปเจออะไรที่ปิดแสดงความคิดเห็นครับก็มีแนวโน้มนะครับไม่แน่นะแต่บางคนปิดแสดงความคิดเห็นแต่เป็นข่าวจริงก็มีนะผมก็ไม่ได้พูดแบบว่าเขาซะอย่างนั้น ปิดแสดงความคิดเห็นข่าวจริงก็มีปิดแสดงความคิดเห็นข่าวปลอมก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคุณง่ายๆครับคนที่ทำความผิดหรือคนที่พูดอะไรที่มันไม่จริงเขาก็จะหนีความจริงไม่อยากให้คนพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีหรือด่าเขาหรือว่าเขาหรือบอกว่าเรื่องของเขาเนี่ยไม่จริงเขาก็จะต้องปิด การแสดงความคิดเห็นอันนี้คือเรื่องปกติ make sense ให้คุณเข้าใจไหมครับดังนั้นครับถ้าเกิดคุณเจอใครปิดความคิดเห็นครับก็ ให้ฟังแหล่งข่าวเขาอันนึงปุ๊บแล้วก็ไปฟังอันอื่นเพิ่มเติมด้วยไม่ใช่ฟังอันเดียวแล้วจบนะเพราะว่า อย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะเป็นข่าวปลอมสูงเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คืออันที่2นะฮะ แล้วก็อันที่3นะครับก็ต้องติดตาม อยู่เสมอนะครับคือคุณต้องติดตามอัปเดตอยู่เสมอเพราะบางทีเนี่ยวันนี้เขาพูดบางทีบอลนี้แจก 7,000 เนี่ยพรุ่งนี้แจกอีกแล้ว 5,000 โอ้โหแจกอะไรกันบ่อยขนาดนั้นนะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าไปติดตามแล้วเนี่ยมันมีแจกเยอะเกินไปนะครับแล้วมันไม่ได้มาจากแหล่งต้นขั้วเนี่ยมันบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เอาง่ายๆคุณฟังตามแหล่งที่มาถึงจริงๆอ่ะยังไงก็จะไม่โดนนะครับไม่โดนหลอกไม่โดนข่าวปลอมนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เพื่อช่วยทุกท่านนะครับกรองให้นะฮะถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆครับพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่ากดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับและนี่คือการตอบคำถามสำหรับเรื่องราวตอนนี้ที่มีคนมาถามกันเยอะมากวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ